สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์เออีซูซุครับ ช่องที่จะทำให้ทุกเรื่องอีซูซุของคุณเป็นเรื่องง่ายครับผม ในคลิปนี้ครับ วันนี้จารย์เอก็ขอเอาเจ้าตัว New Isuzu D-Max นะครับ ในรุ่น Cab 4 เครื่อง 1,900 เกรด S มีรุ่นการจำหน่ายอยู่ 2 เกียร์ครับ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 731,000 บาท และเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 771,000 บาทนั่นเอง นะ วันนี้ ได้มีโอกาสนำรถตัวจริงมาปุ๊บ รีบจัดทรงเปลี่ยนล้อเลย FC หลาย ๆ ท่านรอรุ่นนี้กันอยู่ ครับ คันนี้จากล้อเดิมๆ ขอบ 15 เป็นล้อกระทะ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ เปลี่ยนเป็นยางขอบ 18 นะ โหลดจัดทรงหน้า 2 หลัง 4 ขนาดสายยาง 255 50 R18 ทั้ง 4 ล้อ ล้อแม็กด้านหน้าจะขนาดกว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะครับ เดี๋ยว เข้ามาดูกันใกล้ ๆ แล้วกันว่า จัดทรงแล้วหล่อแบบไหนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงก่อนแล้วกันนะครับ หลักๆ วัยรุ่นสายซิ่งนะครับ ลงเหมาะกับรุ่นนี้ วัยรุ่นยอดนิยมมาก ชอบเอาไปจัดทรงเปลี่ยนล้อกันมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นใน 4 ประตูตัวเตี้ย ฝากระโปรงตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่แล้วครับ สายคาร์บอนเนาะ ลองดูตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้าจะตัด นี่ด้านหน้าตัดแบบนี้เลย พร้อมกับตัวกระจังหน้าเขาจะยาวขึ้น เพราะว่ามารองรับในส่วนของฝากระโปรงที่ตัดหายไป นะครับ กระจังหน้าออกแบบใหม่หมดครับ แต่ก็เน้นเป็นตัวสีดำ piano black ด้านนี้นะครับ ตัวนี้สีเดียวกับตัวรถ โลโก้สีโครเมียม แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ออกแบบใหม่เป็นแบบ Air Curtain นะครับ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic flow อากาศเข้าไปเท่ากับว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ เนาะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีมาให้จากโรงงานนะครับไปใส่เพิ่มเองนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจน พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ตัวนี้ยังไม่มี daylight ต้องบอกก่อนเดี๋ยวใครหลาย ๆ คนอาจจะเข้ามาดูแล้วก็เอ้ยทำไม ตัวนี้สเปคให้มาน้อยจัง ต้องบอกก่อนครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นในเกรด S นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นในเกรด S ซึ่งด้วยระดับราคาเขา ยังไม่สามารถใส่ออปชันที่เยอะกว่านี้เข้ามาได้ นะครับเนาะมาดูเรื่องของสเต็ปการแต่งแล้วกันนะครับ คันนี้ด้านหน้าโหลด 2 นิ้ว เนาะพอใส่ยาง ขนาด 255 50 ขอบ 18 นะครับ กับล้อแม็กขนาดขอบ 18 ก็จะได้ทรงอารมณ์ประมาณนี้เลย นะ คันนี้เลือกใช้เป็นล้อแม็กลายเดียวกับเวลนะครับ สกรีนโลโก้ E1 Racing นะครับ นี่ใส่ดุมล้อสีน้ำเงินน็อตล้อสีน้ำเงิน มากับยางซูแม็กนะครับ ตัวนี้แม็กเรซิ่ง865 นั่นเองนะครับ ทรงก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลย คันนี้มีจัดโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเริ่มต้น 49,000 บาทนะครับ ลองทักสอบถามจารย์เอเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในจุดหลักๆที่เปลี่ยน ด้านข้างเหมือนเดิม มาตรวัดเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีพวกนี้ครับมันจะมีเนี่ย มันจะมีเหมือนเล่นรูปลายใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับตรงตัวอักษรเนี่ยตรงวงมันนะ เนาะมาตรวัดก็จะเหมือนมาตรวัดธรรมดาพวงมาลัยเหมือนเดิมนี่ก็มีแค่ออกแบบตัว ตรงกลางนี้ใหม่นะครับ ตัวจอครับ นี่มาดูตัวจอกันนะครับตัวนี้เป็นจอ Infotainment เปลี่ยนใหม่จากเดิมรุ่น Cab 4S ตัวเดิมจะเป็นขนาด 7 นิ้วตัวนี้เป็นขนาด 8 นิ้วแล้วนะฮะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ FM AM มีให้ครบนะครับ Hand Free Bluetooth มีให้ นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ แล้วก็มีระบบวัดองศาที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่ระบบองศาตัวรถแล้วก็ถ้าคลิปนี้ใครหลายๆคนเคยถามผมว่าถ้าเปลี่ยนล้อแม็กโหลดจัดทรงแล้ว ระบบวัดองศาตัวรถจะเพี้ยนไปหรือเปล่าคันนี้เปลี่ยนแล้ว ไม่เพี้ยนนะครับนี่จอดระนาบเดิม นะฮะแต่ตัวเกรดนี้จะยังไม่มีตัว ระบบของล้อมานะเพราะว่าที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปพวกV-Cross เกรด M ตัวนี้จะมี องศาการเลี้ยวของล้อมาให้ นะครับ นะในส่วนของตัวนี้ก็จะมีหน้าจอขนาด8นิ้วเพิ่มเข้ามาซึ่งลองไปดูในช่องผมได้ครับผมได้ทำวิธีการใช้งานไว้แล้วในขนาดจอ9นิ้วซึ่งใครใช้จอขนาด8นิ้วก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พอร์ต USB ยกเลิก Type A แล้วใช้เป็น Type C นะครับ ก็ชาร์จไฟได้ไวขึ้นนะ โดยรวม ภายใน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นี่เบาะผ้าก็วัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมครับ ด้านในข้างหลังก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เนาะตัว Cab 4S ตัวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไฟท้าย เหมือนเดิม นะครับไฟท้ายเหมือนเดิมเลย นะบล็อกเดิมดีไซน์เดิมไม่ใช่ดีไซน์แบบไอตัว Triple Armor เหมือนกับพวกเกรด L ขึ้นไปนะถ้าเกรด S ไฟท้ายยังเป็นแบบไฟท้าย2ชั้นแบบนี้อยู่ นะครับฝาท้ายแต่ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับเหมือน built-in spoiler เข้ามา เส้นสายลวดลายใหม่นะครับขนาดด้านท้ายเนาะก็จารย์เอฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งคันกับ New Isuzu D-Max 2024 นะครับในรุ่น Cab 4 1.9 เกรด S ตัวนี้ก็อย่างที่บอกทวนกันมี การจำหน่ายอยู่2เกียร์ก็คือเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ธรรมดาราคา 731,000 บาท เกียร์ออโต้แพงกว่ากัน 40,000 771,000 บาท รุ่นการจำหน่ายก็จะมี3สีครับ มีสีขาว สีบรอนซ์เงินและสีเทาแลมโบซึ่ง2สี เมทัลลิกนี้จะเพิ่มเงินอีก 7,000 บาท เข้าไปรวมกับราคาตัวรถได้นะก็ฝากไว้อีก 1 คันครับ Cab 4 1.9 นะเกรด S นี่แนวทางเปลี่ยนล้อก็จะทรงประมาณนี้เลยหน้า 2 หลัง 4 ใครอยากได้ดูเป็นแนวทางประมาณนี้ แต่ผมว่าหน้ามันสวยขึ้นนะ เนาะขนาดเซลล์เองยังชอบเลยแต่ว่าติดที่ว่านี่คันเก่ายังไม่หมดนะฮะก็เลยยังไม่มีปัญญาซื้อเพิ่มนะครับถ้าท่านใดสนใจช่วยอุดหนุนจารย์เอนะเพื่อปลดภาระหนี้สินก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ 087 014 1605 จารย์เออีซูซุครับประจำการอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานคันนี้บอกโปรโมชั่นก่อน ออกรถเริ่มต้น 49,000 บาท จัดทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ